สี่ประตูแต่งแนวสายซุ่มไปดูครับ สวัสดีครับ ผมวิววีรชิตครับผู้จัดการฝ่ายขาย Ford ทีม A บวกครับสำหรับวันนี้ผมอยู่กับรถ สี่ ประตูรุ่น XLS นะครับ ตกแต่งเป็นแนวสายซุ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแต่งแบบไหนนะครับ ชิ้นแรกที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็คือจะเป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ซึ่งสามารถทำสีเป็นแบบ two-tone หรือจะเป็นตัวดำด้านหรือแบบไหนก็ทักตอบกับทางวิวได้เลยนะครับผม ส่วนด้านหน้า ผมเลือกเป็นตัวรูปแรดนะครับทำเป็นสีขาวครับผม สีเงานะครับ แล้วก็สามารถเลือกจะเป็นตัวม้าก็ได้นะครับ ก็แจ้งกับทางวิวได้เลย ส่วนตัวสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยส่วนสูงของเขาเนี่ยออยู่ที่ การใช้งานของลูกค้านะครับ สามารถแบบได้มีหลายแบบเลยนะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้านะครับผมครอบไฟหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับตัวอักษรสีแดงนะครับคำว่า Ranger นะครับผม ตัวกลางของรถจะเป็น กระจังหน้าแบบทรง วี หก นะครับ เป็นกระจังหน้าทรง Raptor กันเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ mini light นะครับ เป็นสีส้มสามารถเลือกสีได้นะครับผม ถัดลงมาตรงกลางจะเป็นอักษรคำว่า FORD นะครับทำเป็น two-tone ดำเงาตัดดำด้านนะครับผม ด้วยรูปแบบของตัวกระจังเนี่ยทำให้การระบายความร้อนเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างรถกันครับสำหรับตัวอ่ะก่อนจะไปตัวอ่ะจะไปตรงข้างรถนะครับ เรามาดูเกี่ยวเรื่องของอ่าไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะครับผม ส่วน ไฟสัญลักษณ์ของตัว Next Gen เนี่ยจะเป็น แอล อี ดี C-Cam นะครับ ให้ลำแสงเป็นตัวแสงสีขาว ส่วนไฟหลักจะเป็น แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์นะครับผม ด้านข้างตัวรถเนี่ยจะมาอาจจะติดเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหมุดสแตนเลสไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม ด้านล่างนะครับจะเป็นแม็กลายยอดนิยมก็คือขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็น ยางของ Sumic เอ ที นะครับ ก็การใช้งานก็หลากหลายทั้งถนนดำแล้วก็ ตัวดินลูกรังนะครับผม มีความสามารถในการตกกุยดินได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวครีบระบายอากาศนะครับผม เป็นแบบ two-tone ก็คือเป็นตัวเป็นสีโครเมียมนะครับอักษรคำว่าเทอร์โบระบายอากาศได้จริงๆนะครับผมส่วนตัวลายสติกเกอร์ที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่จริงๆ คือมีหลายแบบนะครับแล้วก็มีให้เลือกแบบหลายร้อยลายเลยสำหรับที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่จะเป็นแบบสายซุ่มนะครับเป็นแนวสายซุ่มเลยนะครับสำหรับลูกค้าไหนคนไหนที่ต้องการแนวแบบนี้ก็ทัก inbox กับทางวิวได้เลยนะครับด้านบนวิวติดตั้งเป็นตัวราวหลังคาสีดำด้านนะครับรองลงมาทางด้านล่างเนี่ยจะเป็นรองมือเปิดอักษร Ranger สีแดงเหมือนกัน ตอนนี้ตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่คือลูกค้า request ก็เป็นสติกเกอร์ติดตั้งตรงมือจับไปด้วยเรียกได้ว่าโหดๆกันเลยทีเดียว ด้านหลังจะเป็น roll bar เหล็กนะครับผมยี่ห้อ Outlander มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์นะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็คือเป็นรุ่น จี ที นะครับผมสำหรับรถ Next Gen รุ่นนี้นะครับเปลี่ยนจุดยึดหัวโช้คใหม่นะครับทำให้การยึดเกาะหรือเกี่ยวเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับหลังรถของรถรุ่นนี้นะครับผมติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายให้ทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Ranger สีแดงให้กับลูกค้า ติดตั้งให้มันดูเต็มนะครับให้มันดูแบบลงตัวก็คือเป็นข้อฝาท้ายทำเป็นสี two-tone เหมือนกันก็คือเป็น สี ขาวตัดกับสีดำด้านนะครับ รุ่นนี้มีไฟท้ายดวงที่สามมาให้การใช้งานถือว่า ใช้งานแบบง่ายได้แล้วก็ตอบโจทย์ด้วยนะครับ รถรุ่นนี้มีกล้องส่องท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับตัวอักษรที่เป็นตัวนูนนะครับว่า Ranger นะมีมาให้กับตัวรุ่นนี้ทำให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ด้านล่างนะครับ กันชนเป็นแบบ two-tone นะครับผมคือทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับผมไฟที่ส่องป้ายทะเบียนจะเป็น แอล อี ดี สีขาวครับผม ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสี่ประตู Panda แต่งแนวสายซุ่มแบบนี้อยากแต่งแบบนี้หรืออยากแต่งแบบไหนก็สามารถติดต่อสอบถามผมวิววีรชิตได้เลยนะครับออกฟอร์ดไม่ยากอย่างที่ทุกท่านคิดเรื่องยากๆไว้เป็นหน้าที่ผมสำหรับวันนี้ผมวิว วีรชิตต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ